เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยก็มีเพลงเป็นของตัวเองใช่ไหมคะ แล้วแต่ละเพลงเนี่ยเชื่อว่าต้องมีคำฮิตฮิตติดหู พูดถึงแล้ว อ๋อ นี่เพลงของโดมของฮั่นของอะไรอย่างนี้นะคะ ไหนไหนใครแบบมีท่อนฮิตติดหูจะมาเล่าให้ฟังบ้าง พี่สต็อปก่อนเลย
ก็หยุดไม่ได้แล้วค่ะ คือแบบว่าไม่ว่าจะรักไม่ได้หยุดอย่างท็อปเนี่ยก็คือกินกินเก่งใช่ไหมคะก็หยุดกินไม่ได้แล้ว แล้วก็สามารถใช้คำว่าหยุดไม่ได้แล้วเนี่ยในการทำอะไรทุกอย่าง
พี่โดมนะคะ
ก็คงจะเป็นชื่อเพลงเลยครับคำอธิษฐานในน้ำตาครับคือมันเหมือนกับเป็นคำที่บอกถึงความเศร้าแต่ว่าก็ยังมีความหวัง
อย่างเฟรมอย่าง
ของเฟรมก็ฉันขอลาค่ะ ลาไปอยู่ในใจและติดหูติดใจทุกคนค่ะ
มาคนต่อไปเลย Smile
ก็รอคำว่ารักนั่นแหละค่ะ ก็แบบนะรอคำว่ารัก
ของฮันก็ไม่ว่าจะครับไม่ว่าจะแบบไปมองดวงจันทร์ก้มลงมองมือถือหรือจะทำนิ่งไม่ว่าจะทำตัวเย็นชาอะไรก็รักครับ
พี่แคนค่ะสุดหล่อ
ในที่จริงชื่อเพลงชื่อเหตุผลหรือข้ออ้างครับแต่ว่าจะมีท่อนหนึ่งที่ทุกคนจะจำได้มากคือ ยกแม่น้ำทั้งห้า
อ๋อ
เพราะว่าเหมือนว่าเหตุผลหรือข้ออ้างเดิมเหมือนกับว่ายกแม่น้ำทั้งห้าเข้ามาอ้างอะไรอย่างนี้ครับ
ผมว่าคงเป็นคำว่าบิดแหละครับ เพราะว่าคำนี้เนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนใช้กันทุกวันแน่ๆครับ ไม่ว่าอ่ะหรือไม่จริง จริงครับว่าจะไปที่ไหนก็พี่เขาจะบอกอ่ะน้องบิดซ้ายนิดนึงอ่ะบิดขวานิดนึง
ถามหน่อยเคยนับไหมคะว่าในเพลงเนี่ยมีคำว่าบิดสักกี่คำกัน
อ๋อจริง ๆ จะมีเยอะหรือมีน้อยไม่สำคัญครับ อยู่ที่พวกคุณว่าคุณจะฟังกันกี่รอบครับ
คนต่อไปเลย
ครับของผมรักเธอ 24 ชั่วโมงนะครับ ก็จะมีท่อนฮุกที่ร้องว่ารักเธอคนนี้ 24 ชั่วโมงก็จะมีท่านะครับ รักเธอคนนี้ 24 ชั่วโมงนี่ครับรับรองว่าได้เห็นกันบ่อยๆแน่นอนฮะ